สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องอีกแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับคลิปนี้ภาคสองมาต่อกันกับพี่เรือโยงลำยักษ์นะครับปะทะกับเรือโป๊ะลำใหญ่นะโอ้วันนี้พี่เขามาทางตรงแล้วผมวิ่งเลยนะครับเดี๋ยวมาจับภาพบรรยากาศตรงนี้กันต่อนะวันนี้บันเทิงจริงๆนะครับ เสียงนี่เล้าใจมากนะครับก็คือจริงๆนกนึกไม่ต้องพูดถึงแล้วครับบินกันกระจายนะครับเสียงของเครื่องยนต์นะพละกำลังที่มากมายมหาศาลนะครับ ที่ถูกรีดออกมาจากทุกกระบอกสูบผ่านปลายท่อไอเสียสั่นสะเทือนไปทั่วคุ้งน้ำครับ ปิดฝาหม้อข้าวกันให้ดีนะครับมีกระเพื่อมแน่นอนครับผมว้าวมาดูกันต่อครับตรงนี้นะพี่เขาใส่ทางตรงมาเดี๋ยวจะโค้งนะครับซ้ายนี้ขึ้นไปสู่วัดเกาะแก้วนะครับออกสู่สะพานปรีดีธำรงอยู่เบื้องหน้านะครับ ว้าว ดูครับโอ้โหนี่ เมื่อเรือมาถึงตรงนี้นะครับ ต้องเร่งเครื่องขึ้นไปนะเพื่อให้อ่าเรือโป๊ะได้ผ่านโค้งผ่านตรงจุดนี้ก่อนแล้วถึงจะเบนซ้ายนะครับให้รับกับโค้งน้ำขึ้นไปนะโอ้ตอนนี้ดูครับ มันกระตุกเรือนะครับ ถึงกับสะดุ้งสะเทือนเลยนะอันเนื่องมาจากนะครับเรือโป๊ะมันหนักจริงๆนะผมบอกแล้วนะครับชุดนี้มันจริงสุดจริง เต็งนางกันเลยนะครับชอบพี่โต่งท้ายนะครับที่เมื่อกี้ควันดำมาเลยนะเขาดันครับดันต่อขึ้นมานะครับ เพื่อส่งพละกำลังนะครับให้เจ้าเรือโป๊ะชุดนี้มันดันขึ้นมาในทางตรงนะครับแล้วก็มาโค้งซ้ายตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้นะครับพี่โยงหน้านะดูนะครับ พี่โยงหน้านี่กัปตันไม่มีเบาเครื่องเลยครับดูครับดึงอย่างเดียว ดึงอย่างเดียวฉุดอย่างเดียวครับเอาให้ขึ้นไปให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเริ่ม เทโค้งซ้ายนะครับดูนะครับท่านผู้ชมดูที่เรือโยงหน้านะครับเห็นไหมครับเริ่มเบนซ้ายเบนซ้ายและซ้ายเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอ้วันนี้เอาละครับม้วนหางกันแล้วม้วนขบวนกันแล้วนะครับดูว่าจะเป็นอย่างไรนะ ผมพยายามจับภาพให้ได้นะครับ กับบรรยากาศวันนี้กับทุกๆช็อตของวันนี้นะครับวันนี้สุดยอดนะครับนี่ครับอ่าชุดของเรือโป๊ะนะ ใหญ่มหึมานะครับอย่างที่ผมบอกนะยาวไม่ต้องพูดถึงเอาเป็นว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะครับปิ่มน้ำมาแบบนี้โอ้โหกี่พันตันครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับพี่ๆท่านใดที่อยู่บนเรือโป๊ะช่วยบอกผมด้วยก็ได้นะครับว่ามันทั้งหมดกี่พันตันกันเข้าไปครับรอบนี้ โอ้โหสุดยอดครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมปูพระเครื่องด้วยนะครับแล้วจะสรรสร้างเรื่องราวของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและเสาร์อาทิตย์มาพบกับพระเครื่องครับนี่พูดมาแล้วนี่ครับพี่ตรงท้ายนะออกมาให้เห็นโฉมแล้วนะครับเมื่อภาคแรกควันขโมงเลยท่วมข้างหลังเลยนะครับดูครับพอถึงตรงนี้แล้วพี่กาประคองนะครับนี่สง่างามกลางแม่น้ำป่าสัก ประคองหลังครับผมโอ้โหวันนี้ผมพูดเองนะครับบรรยายเองมันสุดยอดเลย เห็นแล้วมันตื่นเต้นนะ ไม่ได้เจอแบบนี้มากันหลายเดือนนะครับตั้งแต่หมดฤดูน้ำหลากไปวันนี้โชคดีจริงๆครับมาเจอความดุดันของเรือโยงหน้านะครับบวกกับ แรง พละกำลังที่มากมายมหาศาลของเรือโต่งท้ายนะวันนี้ผมบอกจริงสองคลิปนี้แต่ตาตึงครับ อยู่ในคลิปของผมครับ พี่มาเติมเต็มอีกแล้วนะครับนี่ ตอนนี้นะครับนู่นครับดูครับดูครับอ่าข้างหน้าสุดเลยนะเห็นเรือโยงหน้าเล็กๆได้ไหมครับโอ้โหดูภาพเดี๋ยวผมจะจับให้ได้ทั้งทั้งขบวนนี้ตอนเทโค้งแบบนี้นะ น้ำเสียงของเครื่องยังกระหึ่มกึกก้องยังได้ยินอยู่สนั่นคุ้ง โอ้โหสุดยอดจริงๆวิ่งจนเหนื่อยเลยผมกับคลิปนี้ แต่มันคุ้มกับการรอคอยจริงๆครับดูครับนี่เห็นเรือโยงหน้าและเห็นทั้งขบวนตอนโค้งไปแบบนี้นะ นี่แหละครับทำไมเขาถึงต้องออกแรงออกพละกำลังมากมายมหาศาลนะครับเพราะมันต้องฉุดไปทั้งขบวนแบบนี้นะครับและโยงและตรงท้ายนะคุมเชิงอยู่ข้างหลังนะครับคอยบังคับ เจ้าท้ายของเรือโป๊ะแบบนี้นะครับไม่ให้ฟาดขึ้นตลิ่งทางขวานะครับ แล้วเรือโยงที่เป็นเรือตรงท้ายเอาตัวออกมาอยู่ฝั่งซ้ายปล่อยเชือกยาวนะครับเพื่อดึงไว้ฉุดไว้ล้างไว้ แล้วบังคับให้เรือโป๊ะเข้าสู่แนวตรงเพื่อจะมุ่งหน้า วิ่งตรงสู่แม่น้ำป่าสักอีกครั้งนะครับ โอ้โหสุดยอดไหมนะครับวันนี้ท่านผู้ชม คิดเหมือนผมไหมครับ ผมลุ้นไปด้วยกับพี่เขานะเก่งไปด้วยนะครับวันนี้นี่นึกถึงตอนแรกๆนะที่เห็นที่เห็นพละกำลังของเรือโยงหน้านะครับพี่กัปตันนี่สุดยอดจริงๆ โอ้ตั้งแนวตั้งขบวนมาวันนี้นะครับให้ลุ้นตั้งแต่ตอนเลี้ยวมาจากหน้าวัดบางกระจะเลยนะ โอ้แล้วเร่งเครื่องส่งเสียง เทอร์โบมันเล้าจริงๆนะครับผมบอกตรงๆนะ โอ้ สุดยอดครับแล้วแถมมาเจอพี่ตรงท้ายนะครับอัดสักควันท่วมมาอีกนะ โอ้ชุดนี้นี่ผมออกแรงวิ่งตามเลยเอาละครับสุดๆจริงๆนี่ บังคับจนเรือตรงแบบนี้นะโอ้โหแล้วเป๊ะเลยนะ พี่โยงหน้านะ พี่ตรงท้ายสุดยอดจริงๆครับนี่ ถังขบวน กำลังจะหลุดตรงโค้งที่ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่แม่น้ำป่าสักไปนครหลวงอย่างเต็มตัวนะครับ หนทางเบื้องหน้ายังอีกยาวไกลครับ ผมส่งกำลังใจให้พวกพี่ๆ ตรงนี้ ไปก่อนนะครับ แล้วผมจะติดตามชุดนี้ให้ได้นะครับ เพราะมันสุดยอดจริงๆผมประทับใจจริงๆเรือสีสันสวยงามมากนะครับพวกพี่ๆเขาดูแลรักษาค่อนข้างดีเลย แล้วเจอกันใหม่นะครับพี่ผมชอบพี่จริงๆครับพี่กัปตัน สุดท้ายนะครับของรายการนะครับปูพระเครื่องเดินทางมาถึงนะครับขอกราบอาราธนาคุณพระเดชคุณพระคุณนะครับคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุ้มครองปกปักรักษาผู้ให้พี่นักเดินเรือทุกๆท่านครับ และกลับมาพบกับผมใหม่ครั้ง